สวัสดีครับทุกคนอ่าอุต้าอร่อยพาตะลุยนะครับ วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้มาทานอาหารร้านนี้อ่ามองเห็นกันเปล่าไม่รู้ร้านนี้ Loop นะครับ Italian Restaurant นะครับ ที่โรงแรม Patumwan Princess นะครับ อยู่ชั้น แปด นะครับ ก็เอ่อเป็นร้านที่อยู่ริมสระว่ายน้ำเนาะสระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นอ่าก่อนที่จะพาเข้าไปดู ในร้านเราพามาดูสระว่ายน้ำก่อนนี่ เห็นไหมหมุนเอาเองเนาะเพราะว่า สามหกศูนย์ เป็นสระของโรงแรม Patumwan Princess นะครับ อ่า ก็ น้ำเกลือด้วยนะ ใครแบบว่า อยากว่ายน้ำก็มาสมัครฟิตเนสที่นี่ได้โอลิมปิก อ่า แล้วก็มาว่ายน้ำเอาเนาะ เราขอกลับไปที่ร้าน loop ดีกว่า นะครับ อ่า เห็นไหม วนดูป้าเอาเองเนาะบรรยากาศรอบๆ นี่ ตอนนี้ก็มีมีแขกแบบว่าพอสมควรเนาะ เราก็ อ่า เสียงดังไม่ได้เนาะ เดี๋ยวจะรบกวนแขกคนอื่นเขานะครับ อ่า เห็นไหมเป็นร้านที่แบบว่า เหมาะกับการมานั่งชิลมาก อากาศดีชิลๆมีพัดลม ตอนนี้มีแต่ฝรั่งนั่งอยู่เต็มร้านเลยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่า ร้านนี้เนี่ยเขาเป็นอิตาเลียนแบบสูตรอิตาเลียนแท้ๆเลยเชฟเป็นเชฟอิตาเลียน อ่าเรามาทานเนี่ยเราแอบกินหมดไปแล้วแหละ เดี๋ยวรอดูรีวิวกันแล้วกันเนาะอ่าให้ดูในห้องแอร์ก็มีครับ อันนี้เป็นห้องแอร์ เพราะฉะนั้น ก็มีห้องแอร์เรากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราอ่านรีวิวกันนะ บ๊ายบาย